จานชามช้อนถ้วยเซรามิกหลักสิบร้านปีชาเซรามิกเลยค่ะทุกคน เขามีหลายสาขานะ แต่เรามาที่สนามหลวง2 บอกเลยนะว่าของเยอะมากแต่สวยๆทั้งนั้นด้วย
ของ มี
อย่างช้อนเซรามิกอันเนี้ย15 บาทแต่ละลายโคตรน่ารัก แล้วจานพวกเนี้ยคือใบละ 25 บาท ทุกคนดูลายของเขาสิคือสวยมาก อ่ะมาต่อกันที่แก้วใบละ 20 บาทอ่ะโคตรถูก ชามพวกเนี้ยก็เริ่มต้นแค่ 20 บาท ราคาแบบเนี้ยคือช็อปเพลินมากเห็นอะไรก็อยากได้ไปหมด
เห็น
และเนี่ยมีพวกถ้วยน้ำจิ้มด้วย นี่เขามีทั้งราคาปลีกและราคาส่งเลยนะ คือของเยอะมากๆอ่ะ บางอัน 17 บาทก็มี มีใส่เครื่องปรุงก็มีเยอะแยะเต็มไปหมด กาน้ำแจกันแก้ว คือของโคตรเยอะ ใครที่ชอบอะไรพวกเนี้ยเราแนะนำร้านนี้เลยราคานี้จริงๆไม่จกตาป้าที่ร้านก็คือใจดีมากถามได้ตลอดไม่เหวี่ยงไม่วีนเลย
ตา คุณ
พวกแกดูสิว่าของมันเยอะแค่ไหนอะลองดูสาขาใกล้บ้านได้เลยนะ หรือถ้าใครอยู่ใกล้สนามหลวง2รีบพุ่งตัวมาเลย